สวัสดีครับผมอาจารย์เจษฎานะครับอิสรพันธ์จากภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการปลูกถั่วลิสงนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีหลากหลายรูปแบบนะฮะอย่างแบบแรกเนี่ยก็เป็นเครื่องหยอด เมล็ดนะครับหรือที่เรียกว่าแจ๊บนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ก็จะ มีหลักการทำงานง่ายๆคือเราหยอดเมล็ดไปที่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ใส่เมล็ดลงไปหลังจากนั้นเราก็ อะไรนะฮะ ปลูกแล้วเราก็เตะกลบนะครับซึ่งระยะระหว่างต้นของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จะประมาณ 20 เซนนะฮะก็เป็นระยะที่เหมาะสมสำหรับการปลูกถั่วลิสงนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะฮะก็เหมาะสำหรับการปลูกถั่วลิสงในพื้นที่ที่ไม่มากนะครับหรือใช้สำหรับการปลูกถั่วลิสงเพื่อการวิจัยนะฮะ ส่วนเครื่องมือถัดไปนะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงนะครับในการ ปลูกถั่วลิสงนะฮะก็เป็นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์พืชทั่วๆไปนะครับเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะหยอดพืชได้หลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับพืชตระกูลถั่วอื่นนะฮะหลักการทำงานก็เช่นเดียวกันเราใส่เมล็ดไปที่ด้านนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเมล็ดก็จะถูก หยอดลงไปนะครับระยะระหว่างต้นของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้ นะฮะให้ระยะระหว่างต้น 15 เซนหรือ 20 เซนนะครับก็สามารถที่จะปรับได้นะฮะการทำงานก็ง่ายๆพอใส่เมล็ดไปแล้วเราก็ ปลูกในลักษณะนี้นะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยหนึ่งคนก็สามารถที่จะปลูกได้ประมาณ 1-2 ไร่นะฮะก็ช่วยที่จะประหยัด เรื่องต้นทุนแรงงานได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยจะเห็นว่าเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดนะครับเป็นเครื่องหยอดเมล็ด ติดท้ายรถแทรกเตอร์นะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะหยอดเมล็ดพันธุ์พืชได้หลากหลายเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดหรือถั่วลิสงนะครับในที่นี้เนี่ยนะฮะเครื่องมือตัวนี้ถูกปรับมาเพื่อที่จะหยอดถั่วลิสงนะครับหลักการทำงานถังตรงนี้นะครับก็จะเป็นถังสำหรับ ใส่เมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงนะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะถูกคลุกด้วยสารเคมีป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับหรือสามารถที่จะใส่แคปแทนผสมลงไปนะครับ ใส่ไรโซเบียมผสมลงไป นะฮะก็จะใส่ทั้ง5ถังนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ถังด้านบนนะครับก็เป็นถังสำหรับใส่ปุ๋ยรองพื้นนะฮะซึ่ง ตรงนี้นะครับก็คือเราหยอดเมล็ดไปด้วยพร้อมกับใส่ปุ๋ยรองพื้นไปด้วยนะครับก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่า มี จานสำหรับกรีดร่องนะครับซึ่งจานตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับได้นะฮะว่าจะเป็นกี่เซนในที่นี้ ระยะที่ปรับไว้สำหรับถั่วลิสงก็คือ30เซนติเมตรนะฮะเราสามารถที่จะปรับให้เป็น50เซนติเมตรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับผู้ปลูก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่กรีดร่องเมล็ดก็จะถูก หยอดนะครับลงมาด้านนี้ นะครับ หยอดลงมาด้านนี้พร้อมกับปุ๋ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวคาดกบ นะฮะตัวปิดกบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวบดปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะปลูกได้ เช่นกันครับ ประมาณ10 ไร่นะครับต่อวันนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่า เป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะช่วยยกระดับผลผลิตของถั่วลิสงในประเทศ ให้มากยิ่งขึ้นได้นะครับขอบคุณมากครับ